นารา นารา พ่อได้อะไรนี่ สวัสดีครับทุกคนมาแล้วนะครับ โอ้โหพ่อเชษรอซะตั้งนานนะครับ ถามว่ารอนานไหม ก็คือ ที่ submit ไปนะครับ ที่กรอกแบบฟอร์มแล้วก็ที่ submit ไปวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ยังแอบคิดว่า มันจะใช้เวลานานขนาดไหน วันนี้ เช็คก่อนนะ วันนี้ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะครับ มาแล้ว สาม อาทิตย์ บอกเลยว่าเกือบ สี่ อาทิตย์นะครับ แต่ถามว่า สี่ อาทิตย์เนี่ยนะ มันติดวันไหนบ้าง มันติดช่วงปีใหม่ไง เขาก็หยุดกันเนาะ เราก็ไอ้หยุดไม่ไหร่ผมเป็นห่วงว่า เออ เขาอาจจะส่งของเยอะช่วงนั้นหรือเปล่า แล้วมันอาจจะหายไปหรือเปล่า ใจจดใจจ่อนะ ในสุดก็ได้นะครับ Pin YouTube ที่หลายๆคน ตั้งหน้าตั้งตารอนะ พอเช็ดได้มาแล้วนะครับ นะ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาคุยนิดนึงเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ทำ YouTube นะครับ อย่างไม่เป็นทางการแล้วกันนะ อย่างไม่เป็นทางการ ทำไมไม่เป็นทางการนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเปิดดูก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไง หน้าตาเป็นไง ส่วนตัวเองก็ไม่เคยเห็นนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง ก็คือไป ต้องบอกเลยว่าขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ทำคลิปต่างๆ สอนการกรอกข้อมูล สอนการ ลงรายละเอียดต่างๆเนี่ยนะครับ ผมก็ไปไล่ดูตามนั้นแหละนะ เหมือนหลายๆคนที่ไปไล่ดูตาม YouTube ว่าเขาทำอะไรบ้าง เขา ใส่ข้อมูลตรงไหน ภาษา ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษที่อยู่อะไรยังไง กรอกแบบฟอร์มเกี่ยวกับภาษี โน่นนี่นั่นนะเยอะนะครับ ก็ต้องลองไปเช็คดูนะครับ ก็ลอง search หาดูนะครับ ใน YouTube มีคนทำเยอะแยะนะ แต่วันนี้นะครับผมก็ได้มาแล้วนะครับ pin YouTube ค่อยมีกำลังใจทำต่อหน่อย <laughs> จริงๆกำลังใจเนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่าต้องสร้างเองนะทุกวัน ไม่ใช่อยู่แค่ใบนี้นะครับ ไม่ได้อยู่ที่นี่ ไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้นะครับ มันมีหลายปัจจัยมากๆ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันทุกคนนะ พ่อเชษก็เปิดเลยแล้วกัน เป็นยังไง ใช่ไหม เปิดแบบนี้ไหม เปิดยังไงเนี่ย อ๋อ ฝั่งนี้อีกนะครับ มีฝั่งนี้อีก โอเคนะ เห็นแล้วว่าเป็นรหัสมาแล้วนะครับ เป็นรหัสมา เอาง่ายๆไม่ต้องใช้มีดนะครับ ก็เป็นรหัสมานะครับ ที่ต้องใส่ your pin นะครับ แล้วก็ instruction ก็มาบอกเป็นแบบนี้นะทุกคนแบบนี้ โอเคครับ ก็พ่อเชษขอเล่านิดนึงนะครับ ในการทำ YouTube ในกว่าที่จะได้ปินมาเนี่ย มันมันต้องผ่านอะไรบ้างนะพ่อเชษเริ่มทำ YouTube จากการที่ไปเที่ยว สมัยก่อนโน้นนะครับ อยู่ผมอยู่ยุโรปเนาะ แล้วก็มีอยู่ทริปหนึ่งไปเที่ยวสามหนุ่มสามมุมไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับ ที่อยู่เนเธอร์แลนด์นะครับ ไปเที่ยวอิตาลีกันนะ ผมไม่รู้จัก YouTube มาก่อน ไม่ได้เป็นสายคอนเทนต์นะครับ แต่รู้ว่าเวลาเราไปเที่ยวเนี่ย เราก็อยากจะเก็บ memory ดีนะครับ วันวันที่ไปเนี่ยรู้สึกว่าไปที่โรม กรุงโรม แล้วก็ไปดูหอเอ็นพิซซ่านะครับ นั่นแหละก็เป็นครั้งแรกเลย สมัยก่อนใช้กล้องรู้สึกว่าจะเป็น Canon นะ คือเป็น Canon นะครับ แล้วก็ไปเที่ยวที่ที่ที่โรมนั่นแหละ กรุงโรม แล้วก็หอเอ็นพิซซ่านั่งรถไฟไป ก็ตอนนั้นมือถือมันยังโอ้นานแล้วนะ <laughs> นานแล้ว มือถือมันยังไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์มากเท่าไหร่นะ ร้อนวิชาด้วยแหละนะ อยากจะลองใช้กล้องอะไรเงี้ยว่าเออลองมาทำจริงๆทำมั่วมากทำทุเรศมากนะ <laughs> ทำทุเรศมากนะครับ ไม่ได้แบบสวยงามอะไรเลยนะ ก็เลยทำคลิปนะครับ ไม่ได้เป็นคลิปยาวนะ ส่วนมากจะเป็นภาพนิ่งเป็นสไลด์โชว์มากกว่า เอาเก็บไว้ดูนะครับ คือช่วงนั้นวัยรุ่นเนาะ ก็ไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็เก็บไว้ดู พอหลังจากนั้นมาก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะ ก็คือเก็บไว้ดู เออ ดูแล้วไงวะ เออ ก็ประมาณนั้นแหละนะ ไม่ได้แบบเอามาแล้วรู้สึก โอ้ปลาบปลื้มไปเที่ยวกับเพื่อนบลาบลา ไม่ใช่เลยนะครับ พอผ่านไปก็ไม่ได้อะไรใน YouTube คือสมัยก่อนก็ทำแบบงูปลานานมากแล้วนะทุกคนนานมาก ทำแบบงูปลาโดยที่ว่า เอ่อกล้องก็ไม่ได้แบบมีอุปกรณ์อะไรครบ ครบไมค์เมยอะไรก็ไม่ได้ครบอะไรสักอย่างนะครับ ตอนนี้ก็มาจุดประกายไปเรื่อยว่าเออลองทำคลิปไปเรื่อยๆ เพราะว่าเก็บ memory ไว้ไว้เวลาไปเที่ยวต่างประเทศ เวลาไปเที่ยวจุดนู้นจุดนี้จุดนั้นนะครับ ก็ก็ว่าไป จนมาเมื่อได้ทำ YouTube แต่ว่าก็ยังไม่รู้รายละเอียดว่าเพลงมีลิขสิทธิ์อะไรยังไงเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ค่อยรู้รายละเอียดตรงนั้น มาเริ่มทำ YouTube โดยที่ว่าไม่ได้สนใจเรื่องกระดาษใบนี้นะครับ ว่าเขาจ่ายเงินว่ามีรายได้นะจากการทำ YouTube เริ่มที่ว่ามีลูก เออ มีลูกก็คืออยากจะเก็บ memory ดีๆกับลูกไว้ ช่วงนั้นผมใช้กล้องใช้กล้องเป็น Sony นะครับ Sony เอ เจ็ดสาม ซึ่งผมเป็นแนวถ่ายรูปอยู่แล้ว และเป็นแนวทำสต็อกอยู่แล้วนะครับ สต็อกนี่ก็คือเป็นงานอดิเรกนะ ไม่ได้เป็นงานแบบเป็นงาน คือช่วงนั้นผมทำธุรกิจออนไลน์ด้วยนะครับ แล้วก็ซึ่งมัน มันมันต้องใช้เวลาในการคุยกับลูกค้าเยอะ คือไม่มีเวลาทำ YouTube อะไรเลยนะครับ ไม่มีเวลาทำคลิปอะไรเลย แต่ว่าพอมีลูกแล้วเนี่ยนะครับ พอมีลูกแล้วแล้วผมก็คิดว่าเดี๋ยวเรา ทำวิดีโอของลูกเก็บไว้ดีกว่านะ ที่จุดประกายอย่างคือว่าช่วงนั้นน่ะตัว external ผมอะที่ ไปถ่ายไว้เยอะมาก น้องหมาที่บ้าน มันวิ่งแล้วมันชนสายไฟปลั๊กไฟแล้วมันดึงตัว external ป้างร่วงไป โอ้โห ใจพ่อเชษนี่แบบ <laughs> ควันขึ้นเลยครับ external ควันขึ้น เอาไปแต่ซื้อจากต่างประเทศนะ แล้วก็เอาไปที่ยุโรปเอากลับไปซ่อม ปรากฏว่าซ่อมไม่ได้ พัง ก็เลยคิดว่า เอ้ย ทำวิดีโอลง YouTube นี่แหละ ยังไงมันคงไม่หายหรอกวิดีโอ ก็เลยทำทำมาเรื่อยๆทำวิดีโอเก็บ memory ต่างๆ ไปเที่ยว เวียดนามกับลูก ไปเที่ยวเอ่อโครเอเชียกับลูก แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ คิดว่าจะทำให้มีรายได้ คือทำไว้ดูเองนะครับ ซึ่งก็ใส่เพลงติดลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์อะไรไปเยอะแยะมากมายนะครับ <laughs> นานไปแล้วนะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจนะครับ จน มีรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งนะครับนะรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งอยู่เชียงใหม่เนี่ยเขาซื้อกล้องจากผมนะครับ สมัยก่อนผมก็เปลี่ยนจากกล้อง mirrorless นะครับ มาใช้ GoPro บ้างบางครั้ง เพราะว่า ขี้เกียจแบกอะนะมันหนักนะก็เลยมาใช้ GoPro GoPro ในการทำทำคลิปวิดีโอต่างๆ เออมันสบายดีมันเบาดีแล้วมันก็ถึกทึนดีนะครับ มันก็โอเคนั่นแหละ ก็เปลี่ยนมาใช้ GoPro นะครับ แล้วก็เอ่อมีรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งเขาซื้อ GoPro เป็น GoPro แปด จากผมไป นะช่วงนั้นผมก็ขายเขาไปนะครับ แล้วเขาก็บอกว่า เออน้องทำ YouTube เหรอ บอกว่าผมก็ทำครับ ก็คุยกันนะครับ เกี่ยวเรื่อง YouTube แล้วเขาบอกว่าเออพี่ทำแล้วพี่มีรายได้นะ ผมก็เลยคิดว่า เดี๋ยวลองดูก็ได้นะ ลองดูเพราะถึงไงก็เราก็ทำพวกคลิปวิดีโอของลูกอยู่แล้ว ก็เลยทำพวกเอ่อคลิปวิดีโอต่างๆ ซึ่ง ก็ยังติดลิขสิทธิ์อยู่นะ <laughs> ยังติดลิขสิทธิ์ยังไม่หายนะ จน เราก็มาพยายามศึกษาดูเริ่มศึกษาดูจากที่พี่เขาแนะนำมานะครับ ผมก็เริ่มศึกษาดูนะครับว่าทำยังไงบ้าง ก็ เขาก็บอกว่ามีรายได้ บางคนบอกมีรายได้เยอะแยะมากมาย คืออารมณ์มันมาเป็นพักๆไง คือเรามีงานประจำอยู่แล้วทำอยู่แล้ว มีงานที่ทำออนไลน์อยู่แล้ว แล้ว มาทำ YouTube แบบเอาเรื่องเอาราวจริงๆจังคงคงไม่ได้หรอก คงคิดในหัว คือสร้างกำแพงให้ตัวเองแหละ นะ สร้างกำแพงให้ตัวเองแหละนะครับ มันก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเรามีกำแพง อยู่นะครับ จน มาเช็คดูรายละเอียดต่างๆ โอ้โห แม่เจ้า sub หนึ่งพัน sub โอ้ยากนะ หนึ่งพัน ซับอ่ะ จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยาก เพราะเชื่อว่ามันยากนะ <laughs> มันยากมากนะครับ สมัยก่อนผมมีแค่ สี่ร้อย กว่าซับ ห้าร้อย ขึ้นมา หกร้อย นะครับ แล้วก็มองไปว่า เออ พี่เขาบอกว่าทำแล้วมีรายได้ยังไง แล้วมาเราก็มาหาข้อมูลใน YouTube อีกนะครับ อ๋อ มันต้องมี หนึ่งพัน ซับ สี่พัน ชั่วโมงนะครับ มีคนดู สี่พัน ชั่วโมง ไอ้ หนึ่งพัน ซับอะใกล้ถึงแล้ว
A few moments later.
แปดร้อยเก้าร้อย พันหนึ่งแล้วเย้ดีใจครับผม ไปไปมามา สี่พัน ชั่วโมง คอตกครับ แห้งเหี่ยวเลย <laughs> แห้งเหี่ยว คอตกครับ สี่พัน ชั่วโมง ยากนะ สี่พัน ชั่วโมง ผมก็เลยคิดว่า โอ๊ย ก็ทำไปเรื่อยๆแล้วกัน แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะ ไม่ได้ซีเรียสอะไร มีงานนู่นในเชียงใหม่ผมก็ไปผม เอ่อ ส่วนมากจะเน้นตัวแรกนะ แรกๆเน้นในเชียงใหม่ แต่ถ้าออกทริปไปต่างประเทศก็จะทำคลิปนะครับ คือยอดมันก็ไม่ได้ขึ้นสูงแบบ โอ้โห เยอะแยะมากมาย ยอดขึ้นเต็มที่ สองพัน สามพัน สี่พัน หลักร้อยก็มีเยอะนะ หลักร้อยก็มีเยอะ ถือว่าแบบ เออ เกาไม่ถูกจุดกลุ่มเป้าหมายนะครับ ต้องบอกว่าเกาไม่ เกาไม่ถูกจุดกลุ่มเป้าหมาย แต่นี้ก็ทำไปเรื่อยๆ จนนะครับ มีพวกตำงานนะครับต่างๆ เช่น ลอยกระทงเชียงใหม่นะครับ งานดอกไม้นะครับ แล้วไอ้คลิปที่มันทำให้ผมได้ใบนี้มานะทุกคน ทำให้ผมได้ใบนี้มานะ เป็นคลิปที่ไปงาน เอ่อ มนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งาม เมื่อธันวาคมปีที่แล้ว ก่อนจะไปงานนี้ผมไปงานเกษตรก่อน งานเกษตรมีคนดู รู้สึกว่าจะเกือบ หกพัน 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 วิวนะ แต่ว่าชั่วโมงมันก็โอเคอยู่นะครับ มันขึ้นอยู่หลายชั่วโมงอยู่ แต่ผมลองไปดูว่ามันกี่ชั่วโมงไม่แน่ใจ แต่ไอ้ ไอ้ ไอ้เวลาตอนนั้นที่ผมสะสมมาอยู่ที่ประมาณหนึ่ง หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงมั้งประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็ไปงานเกษตร ก็ขึ้นมาเป็นน่าจะเป็นเกือบ สองพัน หรือว่า สองพัน กว่านี้นี่แหละ จำไม่ได้ละ แล้วก็ไอ้งานที่มันปึ้งถึง สี่พัน เนี่ยนะครับ ก็คืองานดอกไม้ที่ เอ่อ ตรงอบจ.เชียงใหม่นะครับ ที่เขาจัดตรงนั้นนะ คือ mindset ผมบอกเลยว่า เอ้ย เอาหน่อยนะ ไปก่อนคนอื่น <laughs> ไปตั้งแต่ร้านค้าที่มามาตั้งเลยนะ ยังตั้งไม่ครบเลยนะครับ ไปวันแรกเลย เราต้องทำคลิปแรกเลย เราต้องเอาทำแล้วแบบเอา process นะครับ ตัดต่อให้เร็วที่สุดก่อนคนอื่น แล้วเอาไปลงนะครับ เพื่อที่จะได้มีคู่แข่งน้อยนะครับ <laughs> คิดในในหัวนะมีคู่แข่งน้อย <laughs> มีมีเพื่อนร่วม ที่ทำคลิปมันน้อยนะครับเพราะว่าถ้าเราตัดตัดต่อก่อนคนอื่นเนาะเปอร์เซ็นต์ที่คนจะดูมากกว่าคนอื่นมันก็มีถูกไหมปรากฏว่าคลิปนั้นอ่ะมีคนดูประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย วิวนะครับไม่เยอะไม่ได้เยอะเป็นหลักแสนหลัก ช่องผมเล็กนิดเดียวเนาะไม่ได้ช่องใหญ่ ปรากฏว่าคลิปนั้นมีคนดูเอ่อประมาณ สองพัน กว่าชั่วโมงเออก็ทำให้ผ่านนะครับแล้วก็มารอใบนี้พอผ่าน เสร็จก็โหดีใจมากนะดีใจที่ว่า เออเรายังแบบยืนหยัดตอนแรกก็แบบโอ้ยมันทำไมยากเย็นยังพันซับมันทำไมยากเย็นจัง สี่พัน ชั่วโมงคือยืนหยัดยืนหยัดว่าเออทำไปเรื่อยๆทำโดยที่ไม่ได้ หวังผลขนาดซีเรียสเอาเป็นเอาตายนะ แต่ฉันบอกอย่างนี้นะครับ ถ้าเรา ถ้าเราตั้งใจแล้วอะทำไปเถอะนะอย่างผมเนี่ย ผมรู้สึกเสียดายอะไรมากที่สุดในชีวิตนะมีหลายอย่าง <laughs> มีหลายอย่างแต่หนึ่งอย่างที่เสียดายมากๆนะก็คือ ผมไม่ได้เริ่มเรียนรู้ในการทำ YouTube ตอนที่อยู่ยุโรป อ่าตอนนี้ผมย้ายกลับมาไทย สิบเอ็ด สิบสอง ปีแล้วนะครับไม่ได้กลับยุโรปบ่อย แต่ช่วงที่ยุโรปเนี่ยผมก็แบบ เอ่อชอบไปนู่นไปนี่เหมือนกันนะครับไปท่องเที่ยวตามสวนดอกไม้ตามสถานที่อาหารนู่นนี่นั่นมันมีมันมีมันมีคอนเทนต์เยอะมากๆเหมือนกันไม่แพ้ที่อื่นบนโลกนี้นะครับ ก็คือเราอยู่ตรงนั้นผมไม่ได้เรียนรู้ในการทำ YouTube ไม่ได้เรียนรู้ว่าเอ่อ พันซับ สี่พัน ชั่วโมงคืออะไรนะสมัยก่อนมัน มันยังไม่แบบเหมือนสมัยนี้อ่ะเดี๋ยวนี้ทำ เอ่อ Shorts นะเอ่อ YouTube Shorts เนี่ยก็สร้างรายได้ได้แล้วนะครับมันก็จะเห็นเหรียญวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นมันก็มันก็เป็นอะไรที่แบบ เออมันมีจากการที่เราทำคลิปต่างๆที่มันตลกตลกเออคลิปออกไปเที่ยวคลิปกินข้าวคลิปอะไร เออนั่งกับหมาอะไรเงี้ยคนก็ดูก็เออมีรายได้เข้ามาเออทำไมไม่ทำไมจะไม่ไม่ลองทำดูนะครับ นั่นแหละคือที่ผมเสียดายมากๆก็คือช่วงที่ผมไม่ได้ไม่ได้ศึกษาจริงๆถ้าผมทำศึกษาจริงป่านนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นแสนซับแล้วนะ <laughs> นะก็เมาท์มอยไปนะครับวันนี้ก็อยากจะมาแชร์ความรู้สึกนิดนึงว่าเออ ยืนหยัดนะครับสำหรับคนที่ทำ YouTube ก็เป็นกำลังใจให้เนาะสู้ๆนะอันนี้คือจุดเริ่มต้นในการทำนะครับในการที่ ผมมองว่าความสำเร็จอะนะผมจะบอกกับตัวเองทุกครั้งเลยว่าความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่แบบแสนซับเออนะความสำเร็จอะมันอยู่ตรงนี้ ขั้นบันไดขึ้นไปขั้นบันไดขึ้นไปขั้นบันไดขึ้นไปนะครับแต่ละขั้นบันไดมันจะมี achievement ก็คือ เป้าหมายที่เราพิชิตได้แต่ละเล็กเล็กน้อยเนี่ยแล้วก็เติมความสุขลงไปนะครับทำแบบไม่กดดันตัวเองทำไปเรื่อยทำให้มัน รู้สึกสนุกนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ที่ ที่เป็นตัวในช่อง Daddy Story ของผมนะผมว่า ผมเปลี่ยนมาสองชื่อแล้วนะ <laughs> เปลี่ยนมาสองชื่อแล้วชื่อแรกจำไม่ได้แต่ชื่อชื่ออันที่สองรู้สึกเป็น Nara Vacation นะครับว่าเออ นาราเป็นชื่อลูกสาวผม แล้วก็ vacation คือท่องเที่ยวเนาะ ตอนนี้ผมมองว่ามันจะเน้นไปทางนาราเกินไป ผมอยากให้ช่องนี้มันอยู่ในอยู่ในอยู่ในการควบคุมของในรัศมีของผมนะครับ คือไม่ได้เอาลูกมาข้องเกี่ยวอะไรเยอะ แต่ว่าโอเคมีลูกบ้างในบางคลิปหรือว่าไปเที่ยวกับลูกอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ไม่ได้เน้นไม่ได้เน้นการที่เอ่อเอาลูกเข้ามาเป็นหน้ากล้องเป็นหลัก แต่เน้นที่ตัวพ่อเป็นหลัก <laughs> นะครับ จะบอกจะบอกว่าเออมันก็ ฝึกความอดทนนะครับ แล้วก็การที่เราไม่ยอมแพ้อะไรต่างๆ และการเก็บเกี่ยวประสบการณ์เนี่ยสำคัญมากๆนะความสำเร็จนะครับอยู่ที่ระหว่างทาง วันนี้ก็อยากจะมาฝากนะครับ การที่เราต้องเอ่อใส่ข้อมูลคีย์ข้อมูลนะครับนี่ตัวนี้ผมรอมัน บวกลบไม่ถึงสี่อาทิตย์ นะครับ บวกลบไม่ถึงสี่อาทิตย์ก็ถือว่า ไม่ช้าและก็ไม่ได้เร็วจนเกินไปนะครับ แต่คุ้มค่านะครับที่จะทำ หนึ่งพัน ซับ ที่จะทำ สี่พัน ชั่วโมง พ่อเชษฐ์ Daddy Story ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ที่ กำลัง ต่อสู้ เพื่อสิ่งนี้ หลายๆคนที่ทำ YouTube นะครับ ก็เนี่ยตัวนี้แหละนะครับ แต่นี้เป้าหมายของพ่อเชษฐ์ก็นะครับ ยังอีกยาวไกลนะทุกคน อย่าลืม ฝากติดตามพ่อเชษฐ์ด้วยนะครับ ตรงไหนก็ไม่รู้นะ ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ก็ไม่รู้นะ ติดตามนะครับ แล้วก็ส่งกำลังใจให้กันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะ มุ่งหวังในสิ่งใดก็ตามแต่ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งนี้ หรือว่าสิ่งที่ทำอยู่นะครับ ปัจจุบันนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ทำอย่างมีความสุขนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเราทำอย่างไม่มีความสุขแล้วนะครับ มันจะไม่สามารถทำได้อย่างยาวนาน นะ มันจะทำได้ชั่วครู่ชั่วพัก แล้วก็เบื่อไป ผมเห็นนะครับ ผมว่าผมติดตาม รุ่นน้อง ก็รุ่นน้องอ่ะ น่าจะ น่าจะเด็กกว่าผมอ่ะ ผมสี่สิบกว่าแล้วเนาะ เขาก็ทำ เอ้ย เขาก็ทำคลิปดีนะ แล้วก็มีคนติดตาม ยอดวิวเขาก็เยอะ เยอะกว่าผมเลยนะ แต่ว่า คนติดตามเขายังไม่ถึงพัน แต่เขาก็ทำพยายามทำคลิปมาเรื่อย แต่นี้ แล้วเขาก็หายไปเลยนะครับ หายไปเลย ผมก็ เอ๊ะ เขาหายไปไหน <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ สำหรับคนที่กำลัง เดินหน้าอยู่ ที่มีกำลังใจอยู่ สู้ๆ นะครับ แล้วก็ เจอกันนะครับ คลิปถัดไป วันนี้พ่อเชษฐ์ขอตัวลาแล้วนะครับ ขอให้มีความสุขในทุกวันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ผมต้องไปกรอกก่อนนะ